มาดูวิธีการใช้งาน Stacker นะว่าการทำงานของ Stacker ตัวนี้ทำงานลักษณะไหน ตัวนี้ทำงานด้วยระบบของกระบอกไฮดรอลิก มีโซ่ในการ balance นะครับ การใช้งานก็จะมีสองระบบก็คือใช้โยก นะครับ ตัวนี้ยกสูงถึง หนึ่งเมตรหกสิบเซน หรือใช้เท้าเหยียบครับ ถ้าในกรณีที่ว่าเราจะเอาเอาลงนะครับ เราก็คลายน้ำมันออก แล้วก็ปิด ครับ ในกรณีที่ว่าขึ้นไม่เท่ากัน ให้เราปรับแต่งโซ่นะครับ ให้มัน balance ทั้งซ้ายและขวา การใช้งานก็มีลักษณะอย่างเงี้ยครับ